สวัสดีค่ะ เอามื้อนี้ Pie Nuan สิมาเว้าต่อเนาะค่ะเนาะว่า 10 กว่าปีย้อนหลัง มันมีหยังแหน่ที่ Pie Nuan ได้มาจากบ้านเฮา มันมีอิหยังเฮ็ดจั่งใดจั่งมาอยู่นี่ได้เนาะ ก็คนมาใหม่เพิ่นก็สงสัยหั้นล่ะว่า โอ้ คือเป็นตาอยู่ยากแท้ว่าซั่น มา มันมีหยัง มันเป็นแบบใด 10 กว่าปีย้อนหลังนี่คือมันโดนแล้วหั้นนะ มานานแล้ว มันมีหยังแหน่ เพิ่นก็อยากฟังเนาะ เอา ก็สิเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ Pie Nuan มานี่ มีโทรศัพท์โนเกียเครื่องเดียว Pie Nuan จำบ่ได้ว่า <coughs> จำได้แต่ว่ามีเก้านี่ล่ะ แม่นราคา 9,800 ก็สิประมาณนี้ล่ะ เอา ประมาณอยู่ใน 10,000 นี่ล่ะ แต่เป็น 9,000 กว่านี่ล่ะ เอา อันนี้น้อยดอก เพิ่นว่าภาพสวยชัดว่าซั่น เอา ได้มาแต่บ้านเฮา <laughs> โนเกีย บัดนี้ก่อนหน้านั้นเนาะ มันสิมีแต่อิหยังล่ะ โทรศัพท์เครื่องใหญ่ๆ เนาะ มีหลักพร้อมเด้ <laughs> บัดทีนี้มา ต่อมา ต่อมาแล้วก็มีโนเกียออกมา ถ้าผู้ใดมีไอ้เครื่องน้อยๆ นั่น คักแล้วเด้ เอา เจ้าของก็ไปตามสมัยนำเพิ่นว่าซั่น <laughs> บัดนี้ก็ อาล่ะ Pie Nuan ได้มาก็โนเกียเครื่องเดียวล่ะ แต่ว่ามันบ่ได้มีอินเทอร์เน็ตอยู่ในตัว บ่คือซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้มัน เขาเอิ้นอิหยังล่ะ สมาร์ทโฟนเนาะ <coughs> มันก็สิมีไอ้อินเทอร์เน็ตพร้อมเรียบร้อยเนาะ อยู่ในจอมือถือทุกมื้อนี้ แต่กี้มันบ่มี มันแค่โทรได้ธรรมดา ถามว่าแต่กี้มีอินเทอร์เน็ตบ่ เท่าที่พ่อบ้านอยู่นั่น เพิ่นก็มีหั้นล่ะ อินเทอร์เน็ตนั่น จอคอมพิวเตอร์ใหญ่เนาะ มีแบบนั้นน่ะมี แต่ว่าก็อันสิค้นหานั่นนู่นนั่นนี่จั่งซี้มันก็ได้หั้นล่ะ ในจอคอมพิวเตอร์น่ะ <coughs> แต่ว่ามันหั้งบ่มีในอันมือถือหั้นนะ เว้าเรื่องของเรื่องหั้น โดนๆ ได้โทรกลับบ้านเทื่อหนึ่ง มาอยู่จักปี มาอยู่ Pie Nuan ก็จำบ่ได้ว่าจักปีกว่า เป็นปีล่ะ Pie Nuan จั่งได้โทรกลับเทื่อหนึ่ง โทรกลับไป โทรกลับบ้านเฮานะ ตอนนั้น Pie Nuan ก็บ่จักหยัง ก็โทรไปแรกๆ กันโทรไปแบบเสียเงินเอง พ่อบ้านว่า 50 กว่ายูโรว่าซั่น ป๊าด แต่กี้ 50 กว่ายูโรบักหลายเด้ <laughs> ลาวว่าค่าโทรศัพท์ อันนั้น อันที่พี่นวลโทรกลับบ้านน่ะ 50 กว่ายูโรว่าซั่น พี่นวลก็บ่ฮู้จักดอกว่า เอ๊ะ 50 กว่ายูโรมันหลายส่ำใดวะเนาะ บัดนี้มาคิดทุกมื้อนี้ โอ้ 50 กว่ายูโรนี่มันบักหลายเด้ แต่กี้นี่ 50 ยูโรซื้อของใส่อันรถเข็นนั่น ได้บักหลายแต่กี้นะ ได้จะว่าสิเต็มรถเข็น <coughs> บัดนี้ก็ อันนั้นก็ว่า โอ้ มันแพงว่าซั่น พ่อบ้านว่าแพง บัดนี้ก็เลย <coughs> ก็เลยบ่โทรอีก บัดนี้ลาวก็หาในอินเทอร์เน็ต ในอันคอมเนาะ ว่ามีแบบใดที่โทรได้ โทรกลับ โทรไปต่างประเทศ มีบ่แบบราคาถูกจั่งซี้นะ ก็เลยไปพ้อเจ้าหนึ่ง แต่ว่าซุมื้อนี้เพิ่นเซาเฮ็ดแล้วล่ะ บริษัทนี่ อันเจ้าหนึ่งชื่อว่าหยังน้อ ชื่อว่าหยังน้อแต่กี้ สกายบ่ ชื่อว่าสกายบ่ แบบแชทได้พร้อมจั่งซี้นะ เพราะว่าคอมก็สิมีกล้องพร้อมเนาะ แชทได้พร้อม แล้วก็โทรได้พร้อม แล้วก็ราคาถูก นั่นล่ะ ก็ได้อันนั้นล่ะ ไปๆ มาๆ ก็ได้ บัดนี้เว้าถึงเรื่องมาอยู่นี่ <coughs> มาอยู่นี่นี่ ภาษาก็บ่ได้ใหม่ๆ เนาะ มาแต่งงานปุ๊บ พี่นวลก็ไปโรงเรียน ไปเรียนหนังสือ ไปโรงเรียนก็ อันแนวบ่ได้อยู่ในอันตลาดจั่งซี้เด้ แต่กี้พวกพี่นวลอยู่ในหมู่บ้าน บัดนี้ไปโรงเรียนนี่ก็ต้องขี่รถเมล์ ก็ต้องขี่รถไฟ แล้วหม่องที่พวกพี่นวลอยู่อพาร์ตเมนต์แต่กี้เนาะ มันก็บ่ไกลจากสถานีรถไฟดอก ย่างออกมาจักหน่อยก็ฮอด แล้วก็บ่ไกลจากป้ายรถเมล์ บาดนี้พี่นวลนี่อยู่แบบตัวคนเดียวมากเลย <laughs> ตัวคนเดียวน่ะหมายถึงบ่มีคนไทยเลย มีพี่นวลอยู่ผู้เดียว ย่างไปขึ้นรถเมล์ มีแต่คนเยอรมัน มีแต่คนเจ้าของภาษา เว้านำเพิ่นก็บ่เป็น จักสิเว้าจั่งใด อันนั้น เฮาก็ตีหน้าเสย ตีหน้าเสยแบบ <coughs> เอา ก็ทักทายว่า ทักทายสวัสดีเขาเจ้าหั้นนะ แบบทักทาย Guten Tag ตามภาษานะ ภาษาเพิ่นนะ เชื่อบ่ว่าบ่มีผู้ใดทักทายพี่นวลกลับจักคน <laughs> พี่นวลว่า เอ้า คือเป็นจั่งซี้น้อบาดว่าซั่น <laughs> แต่ก็บ่ได้หวั่นใจตรงนี้ ก็แล้วไปว่าซั่น ก็อยู่จั่งซั้นล่ะ แต่ว่าเรียนไปเรียนไปเข้าโรงเรียน อันเพิ่นเขาเจ้าบ่มักเว้านำบ่จั่งซั้นจั่งซี้เนาะ ก็บ่ว่าเนาะ ก็คือว่าล่ะ ต่างดาว ต่างดาว บัดทีนี้ก็เอาไปโรงเรียนหานั่นหานี่ เอาบัดนี้ ก็บอกครูว่า ฉันทักทายอันผู้คนที่ยืนท่ารถอยู่นั่น บ่มีผู้ใดทักทายฉันกลับจักคน พี่นวลบอกครูสอนภาษาเนาะ เพิ่นก็เลยว่า ทักทายเสียงดังๆ ให้เว้าเสียงดังๆ ว่าซั่น นวลก็เลยว่า เสียงดังๆ บ่ ซั่นเด้ โอเค บัดนี้ เอา ยั่งใจแล้วยั่งใจอีก มื้อใดมื้อหนึ่งเนาะ หลายอาทิตย์ต่อมา พี่นวลก็เลยว่า Guten Tag แบบเสียงดังๆ เลยนะ หันกวบเบิดเลย <laughs> หันมาบักหลายคนมันเถาะ อันทักทายแบบเสียงดัง ได้ผลว่าซั่นดอก บัดนี้เลยไปเว้าสู่อันครูสอนภาษาฟัง บอกว่า มื้อนี้ฉันทักทายแบบเสียงดังมากเลยอยู่อันนั้นป้ายรถเมล์ เพิ่นหันมาเบิ่งบักหลายเลยว่าซั่นว่า อันครูก็เลยบอกว่า นั่นล่ะ ต้องเสียงดังๆ ต้องชัดเจน ลาวว่า <laughs> ตั้งแต่นั้นมา แต่ยามพี่นวลจะทักทาย พี่นวลก็แบบเว้าแบบเสียงดังชัดเจน อะล่ะ เขาเจ้าจั่งเว้านำเฮา บาดนี้ขึ้นรถเมล์บาดนี้ โอ้ย อันพ่อบ้านก็บ่อยู่นำเด้ พี่นวลอยู่ผู้เดียว พ่อบ้านไปเฮ็ดงานอยู่อีกประเทศหนึ่ง กลับมาแค่วันศุกร์ยามมื้อแลง แล้วก็วันอาทิตย์นี่ ช่วงแลงนี่ ลาวกลับไปอีกแล้ว ส่ำว่าอยู่ผู้เดียวพี่นวลน่ะ <coughs> อยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียวประมาณ 3 ปี อยู่อพาร์ตเมนต์นั่น พ่อบ้านเพิ่นก็สิเฮ็ด ลาวก็กลับไปกลับมาเฮ็ดงานจั่งซั้นล่ะ แต่ว่าเบิดอาทิตย์ลาวสิมาแค่วันศุกร์ แล้วกลับไปวันอาทิตย์ แล้วก็วันศุกร์กลับมา กลับไปวันอาทิตย์ จั่งซี้นะ บัดนี้ <coughs> ก็ส่ำอยู่ผู้เดียวเนาะ เว้าแล้ว อันขึ้นรถเมล์ แม่ม มันเทิงบ่ทันได้รู้จักเงินน่ะนะ บ่ทันรู้จักเงิน จักเงินน้อย จักเงินใหญ่ สิเอาเงินใดให้เขาเจ้าว่าซั่น บัดนี้เอาเงินใบ 50 ยูโรไปขึ้นรถเมล์ คิดเบิ่ง <laughs> โอ้ย คนขับก็สิว่า โอ้ย แจนบ่ฮู้จักอีโหน่อีเหน่คักเนาะเจ้าเนี่ย เขาก็สิว่าหั่นล่ะ เอาใบ 50 ให้เขา ค่ารถเมล์ตอนนั้นมันได้ไปกลับนั่น 2 ยูโรกว่า นั่นล่ะเอาให้เขา อันนั้นคนขับก็จะคือว่านั่นล่ะ หน้าบ่จ่อย อันบ่มีบ่เงินน้อย สิว่านะ คุณไม่มีเงินเหรียญเหรอ หั่นนะ นวลเลยว่าบ่มี <laughs> มีใบเดียวนี่ล่ะ อัน ไอ้ใครอยู่เขาบ่ว่า เอาลงไป ลงไป <laughs> บัดนี้อัน ไอ้คนผู้โดยสารอยู่นำกันน่ะ พ่อใหญ่อันหนึ่งเพิ่นเลยว่า เอามานี่ฉันจะแลกให้ ว่าซั่น ก็เทิงฟังเทิงเดาเอาหั่นล่ะ บ่เข้าใจดอก อันเห็นแต่เพิ่นนับเงินน่ะนะ เพิ่นสิแลกละติ ว่าซั่น ก็เลยย่างไป อัน ให้เพิ่นแลกให้ เพิ่นแลกให้แล้ว อัน ก็เลยมาจ่ายอันค่ารถเมล์ <laughs> โอ้ย เป็นตาหน่าย บัดนี้ <coughs> ขึ้นรถเมล์ได้บัดนี้ ขึ้นรถเมล์ ขาสิกลับบ้านเด้ หลังจากที่เรียนเสร็จน่ะ อันไปขึ้นหม่องสถานีรถไฟหั่นล่ะ เพิ่นก็ไป เพิ่นก็ไปอ้อมอยู่ทุกซอกทุกซอย เพราะว่าเพิ่นไปรับไอ้ลูกค้าหั้นนะ อ้อมทุกซอกทุกซอย ขี่นำเพิ่นอยู่จั่งซั้นล่ะ ตั้งว่าหลายเดือน บัดนี้มื้อใดมื้อหนึ่งก็สังเกต เอ้า อิหยังคือจั่งสอดออกมาหม่องเก่า เอ้า อิหยังคือสอดออกมาหม่องเก่า ว่าซั่น อันทางกลับบ้านเจ้าของหั้นนะ เอ๊ะ อันก็ซั้นเจ้าของก็ถ่าอยู่นี่บ่ได้บ่ ว่าซั่นว่า เบิ่งแล้วเบิ่งอีก ตัดสินใจแล้วตัดสินใจอีก <coughs> ก็เลยว่า เออ ป้ายรถเมล์นี่ทางออกนี่ ทางไปบ้านเฮาเด้นี่ ว่าซั่น เบิ่งไปเบิ่งมา ตัดสินใจ เออ เอา ถ่าอยู่นี่ล่ะ ว่าซั่น <coughs> บัดนี้ก็เลยบ่ขี่นำอันอยู่อัน ไอ้อิหยังก็สถานีรถไฟ แต่ว่ามาขี่อยู่หม่องตลาด เพราะว่าเขามาจอดตลาด จอดตลาดแล้วก็ออกไปบ้านเฮาจั่งซี้นะ เออ นั่นล่ะ ตั้งแต่มื้อนั้นมา โอ้ย โง่อยู่ตั้งโดนเนาะ ว่าซั่น <laughs> มันก็บ่แม่นว่าโง่ดอก มันคนบ่ฮู้จักเนาะ จากมื้อนั้นมาก็จั่งฮู้จักว่า โอ้ย เขาก็ออกมานี่ล่ะ ออกมานี่แล้วก็ อัน จะขี่รถกลับบ้านเฮา เออ เขาก็ไปทางนี้ล่ะ ว่าซั่น ก็เลยฮู้จักว่า โอ้ย มาถ่าอยู่นี่แต่โดนแต่ดีก็ อันยังสิดีแล้ว ว่าซั่น เพราะว่าก่อนรถสิมาฮอดนี่ เฮาก็ยังย่างไปหาซื้อของ ย่างไปหาแนวกินอิหยังซี้ได้หั้นนะ บ่ต้องไปขี่นำเขาตะล่อนตะล่อนทุกซอกทุกซอยจั่งซั้นนะ ความหมาย <laughs> นี่ล่ะเขาเจ้าว่าเป็นบทเรียน ถ้าบ่ลองก็บ่ฮู้ ลองผิดลองถูก มาใหม่ๆ คิดเบิ่งว่าลองผิด คำว่าลองผิดลองถูกนี่ มาต่างบ้านต่างเมืองอีกต่างหาก ก็ลองผิดลองถูกนี่ <laughs> ก็บ่ลองก็บ่ฮู้ นี่ล่ะที่กันเขาเจ้าว่า สรุปแล้วก็เลยฮู้จักไปเทื่อละน้อย ทีละน้อย ทีละน้อย มันเป็นจั่งซี้ล่ะ เทื่อหนึ่งไปขึ้นรถเมล์ โอ้ บ่แม่น ไปขึ้นรถไฟ ตอนขากลับเด้นี่ ขึ้นรถไฟ รถไฟเขาเจ้าสิมีสองท่อน <coughs> ขี่มานำกันแม่นบ่ บัดนี้ ขี่มานำกันก็มาจอด บัดนี้เขาสิแยกเด้บัดนี้ แต่ละท่อนนี่ อันนั้นมีหม่องขับอยู่ทุกหม่อง คันนั้นก็มีหม่องขับ คันนี้ก็มีหม่องขับ บัดนี้เฮามันคิดว่ามันมานำกัน มันก็มีหม่องขับอยู่ทางเดียวว่าซั่นว่า <laughs> มันก็บ่แม่น บัดทีนี้ Pie Nuan ก็ไปขึ้น ก็เพราะว่ามันติดอยู่ทางหน้าน่ะ ว่าขึ้นไปทางบ้านเฮาหั้นนะ ทางบ้าน Pie Nuan น่ะ อ่านแล้วว่าซั่นเถาะ บัดเพิ่นไปขึ้นคันทางหลังบัดนี้ เห็นมันติดกันมาว่ามันคันเดียวกัน บัดใดแต่เขาสิแยกหั้นน่ะ เจ้าของเพิ่นย่างไปขึ้นพุ้นบัดนี้ มันบ่แม่นบัดนี้ คันนี้สิไปบ้านเฮา คันนั้นเขาสิกลับไปทางเบอร์ลิน โอ้ย อิหยังอีกล่ะว่าซั่น <laughs> มีคนขึ้นไปเอิ้น <coughs> เพราะว่าก่อนหน้านั้น Pie Nuan ถามคนเด้ ว่าฉันจะไปบ้านฉันนี่ชื่อว่าจั่งซี้ล่ะ อันฉันจะไปคันใด เพิ่นเลยซี้บอกหั้นนะ เจ้าของมันคิดว่าเป็นคันเดียวกัน ก็เลยย่างไปขึ้น บ่ได้แต่เขาสิแยกออก มันต้องไปขึ้นคันทางหน้ามันจั่งสิแม่น พ่อใหญ่นั่นเพิ่นก็สิเห็นนั่นล่ะ เพิ่นก็สิสังเกตนั่นล่ะ เพิ่นก็เลยขึ้นไปถาม อัน เธอจะไปไหนจั่งซี้นะ คนเยอรมันน่ะล่ะ เพิ่นก็ว่า เธอจะไปไหน นวลก็เลยว่า ไปบ้านฉัน ชื่อนี่ ชื่อนี่ จั่งซี้นะ บอกชื่อบ้านเพิ่น บอกชื่อที่สิไปว่าซั่นเถาะ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า มันบ่แม่นคันนี้ คันนี้เขาสิกลับไปอันเบอร์ลินว่าซั่น ลงมา ลงมา ก็เลยลงมา <laughs> บ่ซั่นก็สิไปตกเบอร์ลินอีกล่ะ โอ้ย อัน ลงมาแล้วก็เลยไปขี่คันทางหน้าพุ้น ไปขี่คันพุ้น เพิ่นว่า อ้าว จากมื้อนั้นมาจั่งฮู้จักว่า อันสองท่อนที่เขาขี่มานี่ เขาสามารถแยกได้ มันบ่แม่นคันเดียวกัน <laughs> เห็นบ่ ว่ามันเป็นการเรียนรู้ ถ้าเฮาบ่ลองเฮาก็บ่ฮู้ มันเป็นการเรียนรู้อีหลี มันต้องลอง ไม่ลองไม่รู้ นี่ล่ะ แม่นอีหลี ตั้งแต่มื้อนั้นมา Pie Nuan ก็เลยต้องระวัง อ่านดีๆ ย่างไปอ่านทางพุ้น ย่างไปอ่านทางพี้ เพราะว่าอยู่เทิงหัว อิหยังก็รถไฟน่ะ เขาสิมีเขียนบอกหั้นนะ ก็เลยต้องย่างไปเบิ่งคันนั้นให้มั่นใจ ย่างเบิ่งคันนี้ให้มั่นใจ มันขี่มานำกันก็จริง แต่มันสามารถแยกออกได้ โอ้ย <laughs> โอ้ย ขายหน้าไปหลายเทื่ออยู่ สั่วสิเก่งได้นี่ ขายหน้าไปหลายเทื่ออยู่ ไม่ลองไม่รู้ นี่ล่ะเขาเจ้าว่า ประสบการณ์คือการเรียนรู้ ต้องลองเพื่อที่จะรู้ นั่นแหละ มาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะ มันก็ต้องเฮ็ด มันก็ต้องสู้ มันต้องสู้ ถ้าเรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง มันต้องเรียนรู้ มีหลายอย่างมากที่ให้เราเรียนรู้ <laughs> นั่นล่ะ คือมันต้องทำ นี่ล่ะ Pie Nuan ก็เลยมาเว้าสู่ฟังเนาะ มันเป็นจั่งซี้ล่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยว Pie Nuan จะมีหยังสิมาเว้าสู่ฟังอีก เอา สำหรับคนมาอยู่ใหม่ก็สู้ๆ นะคะ ไม่มีอะไรยาก ถ้าเราอยากจะทำ สวัสดีค่ะ